สวัสดีครับ ผมเอี่ยวนะครับห่อใหญ่นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาชมรถ MG นะครับ Extender Grand นะครับ มาติดตั้งเพลาลอยนะครับ ทีนี้ผมยืนอยู่กับทางเฮียเจ้าของรถนะครับเฮียชื่อเฮียโอนะครับสวัสดีครับเฮีย
ครับเฮียโอครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็เฮียรู้จักที่ร้านผมได้ยังไงแล้วทำไมถึงคิดมีความคิดว่าอยากจะมาวางเพลาลอยอะไรอย่างนี้
ครับ ครับก็มีพวกรถบรรทุกเล็กเขาแนะนำมาว่าที่ร้านนี้ติดดี
ครับ
ติดไว
ครับผม
นะแล้วเราก็เป็นกันเองครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับ
ก็นี่เฮียโอรถของทางเฮียโอครับอยู่ทางด้านหลังเรานี่นะครับผม ครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่รถนะครับของเฮียโอนะครับเดี๋ยวมาชมดูกันว่ารถ MG Grand Extender นะครับเวลาติดตั้งเพลาลอยไปแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับผมด้านนี้ครับเพลาลอย V-FORCE โลโก้สวยงามเด่นสะดุดตานะครับมาดูด้านข้างนะครับล้อไม่ยืดออกจากซุ้มล้อนะครับ ครับทีนี้พามาดูในห้องโดยสารนะครับเหยียบเบรก ไฟ ABS ไม่โชว์นะครับแล้วมาดูที่ตัวนี้ภูมิใจเสนอ เบรกมือตรงรุ่น นะครับ ก็สุดท้ายนี้นะครับก็ผมก็ขอขอบคุณนะครับเฮียโอนะครับที่ไว้วางใจทางหอใหญ่แล้วก็แบรนด์ V-FORCE นะครับสำหรับการเลือกช่วงล่างมาติดตั้งให้รถตัวเองนะครับเฮียสุดท้ายนี้ก็ขอให้เฮียสุขภาพแข็งแรงแล้วก็กิจการรุ่งเรืองนะครับเฮียมีอะไรก็อย่าลืมห่อใหญ่ละกันนะครับ
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากนะครับเฮียโอสวัสดีครับ